ครับส่วนเมื่อวานนี้ครับเป็นวันแรกครับที่ธนาคารออมสินนะครับเริ่มจ่ายเงินนะครับโอนเงินให้กับผู้มีรายได้น้อยที่เข้าร่วมโครงการนะครับมาลงทะเบียน
ค่ะ
รับสวัสดิการจากภาครัฐนะครับเมื่อวานนี้มีเม็ดเงินนะครับที่โอนให้ประชาชนไปนะครับรวมๆกันกว่า 2,200 ล้านบาทวันนี้เป็นวันที่2นะครับมีเงินที่โอนให้ประชาชนนะครับอีกเกือบ600 ล้านบาทนะครับโดยทางผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณชาติชายพยุหนาวีชัยนะครับก็บอกนะครับหลังจากกระทรวงการคลังตรวจสอบรายชื่อผู้ลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐของแบงก์ออมสินนะครับมีข้อมูลนะครับมีคุณสมบัติถูกต้องเนี่ยรวมกันประมาณสัก 2,160,869 รายด้วยกันนะครับแล้วก็จะส่งข้อมูลให้กับธนาคารไปสืบค้นดูว่าแต่ละคนนั้นมีเลขบัญชีเงินฝากกับธนาคารหรือเปล่าปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่ามีบัญชีเงินฝากกับธนาคาร 1,286,820 คนด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้เริ่มโอนเงินให้เป็นวันแรก
ค่ะ
โดยบัญชีนะครับเป็นบัญชีที่ไม่ใช่เกษตรกรนะครับโอนไปเนี่ยประมาณสัก1ล้านคนนะครับก็แบ่งเป็นบัญชีที่โอนไป 3,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะโอนให้กับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับโอนไปเนี่ยประมาณสัก 5,019,000 คนก็คิดเป็นเม็ดเงินรวมกันนะครับประมาณ 1,500 ล้านบาทส่วนบัญชีที่โอนไปนะครับ 1,500 บาทนะครับอันนี้มีประมาณเกือบ500,000 รายด้วยกันก็คิดเป็นเม็ดเงินนะครับ740
ค่ะ
ล้านบาทรวมกัน2ส่วนนี้ครับรวมกันแล้วนะครับ 2,298 ล้านบาทนะครับ
ส่วนวันที่ 10 เดือนนี้นะคะก็จะทยอยโอนเงินให้กับบัญชีส่วนที่เป็นเกษตรกรค่ะทั้งหมด 270,000 กว่ารายแยกเป็นรายละ 3,000 บาทประมาณ 100,000 กว่ารายนะคะเป็นเงินทั้งหมด338 ล้านบาทค่ะและรายละ 1,500 บาทนะคะประมาณ 160,000 รายคิดเป็นเงิน241 ล้านบาทรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ579 ล้านบาทค่ะส่วนของธนาคารออมสินนะคะรวม2วันก็คือ 1,286 ขออภัยค่ะ1,200,000 กว่ารายนะคะคิดเป็นเงินทั้งหมดประมาณ 2,800 ล้านบาทค่ะส่วนผู้ที่มาลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสินหรือว่าไม่ได้มีบัญชีกับทางธนาคารก็ขอให้มาเร่งเปิดบัญชีนะคะเพื่อที่จะได้รับเงินโอนโดยเร็วค่ะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้เองก็มีอีกประมาณสัก 800,000 คนนะครับที่ยังไม่มีบัญชีกับธนาคารออมสินนะครับก็รีบไปเปิดบัญชีนะครับส่วนวงเงินนะครับที่นำมาใช้ในโครงการนี้นะครับก็เป็นวงเงินที่รัฐบาลจัดสรรจากงบประมาณดำเนินโครงการสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยที่มีรายได้ทั้งปีนะครับไม่เกิน 100,000 บาทแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับโอนเข้าบัญชีผู้ที่มาลงทะเบียนไว้นะครับกับ3ธนาคารของภาครัฐมีธนาคารออมสินมีธกส.และก็ธนาคารกรุงไทยครับเริ่มโอนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับโดยผู้ที่มีรายได้ทั้งปีเนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทก็จะได้รับ เงินโอนเข้าบัญชี 3,000 บาทนะครับส่วนคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาทไปจนถึง 100,000 บาทก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 1,500 บาทส่วนถ้าเป็นเกษตรกรนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทครับ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นภาพรวมของการจ่ายเงินช่วยเหลือสวัสดิการของรัฐค่ะเบื้องต้นทางกระทรวงการคลังก็คือไปตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนกับธนาคารออมสินแล้วก็พบว่ามีคุณสมบัติถูกต้องตามจำนวนก็ประมาณ2ล้านรายแล้วก็ส่งข้อมูลให้ธนาคารไปสืบค้นเรื่องของเลขบัญชีเงินฝากกับธนาคารด้วยก็ยังต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของส่วนที่เหลือเพิ่มเติมอีกค่ะ
ครับ